สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เปิดดวงประจำปี 2566 จากเลขบัตรประชาชน ที่ลงท้ายด้วยเลข 1 แน่นอนนะคะว่าการดูดวงด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะ เราจะวิเคราะห์กันที่เลขท้ายบัตรประชาชน ก็คือต้องอธิบายไว้เลยว่าเลขบัตรประชาชนนั้นมีทั้งหมด 13 หลัก แต่ว่าเวลาดูเราจะเน้นกันที่ 4 ตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนค่ะ หลักการจะคล้ายๆกับเวลาเราดูดวงจากเบอร์โทรศัพท์มือถือ ที่จะเน้นที่ 4 ตัวท้าย ที่เป็นอย่างนั้นเป็นเพราะว่าพวกเลขที่เป็นตัวต้นๆ มันจะเป็นเลขที่เรียกว่าบ่งบอกถึงคนจำนวนมาก เปรียบเสมือนถ้าโทรศัพท์ก็เหมือนเป็นรหัสประเทศ ถ้าที่อยู่ก็เปรียบเสมือนรหัสไปรษณีย์ ซึ่งในเขตหนึ่งมีคนใช้กันเยอะมาก แต่ว่าเลข 4 ตัวสุดท้ายจะเปรียบเสมือนบ้านเลขที่ของตัวเรา นั่นหมายถึงว่ามีความเป็นตัวเราอยู่ มีความเฉพาะ บุคคลมากกว่านั่นเองค่ะ ดังนั้นเวลาเราจะวิเคราะห์ดวงจากเลขบัตรประชาชนนั้น ให้สังเกตจาก 4 ตัวท้ายของบัตรประชาชนเป็นหลัก เพื่อนำมาใช้ในการประกอบคำพยากรณ์นะคะสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงเลขท้ายหลักเดียวนั่นก็คือ ท่านที่ลงท้ายด้วยเลข 1 ค่ะ หากใครมีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1 หมายถึง ความเป็นผู้นำ การเดินทางและคนรู้จักเยอะค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเลข 1 เป็นเลขที่ให้ผลดีในเรื่องของการเป็นผู้นำ อาชีพการงานธุรกิจ อาจจะหมายถึงการมีความก้าวหน้า มีโอกาสได้เป็นผู้นำ ได้เป็นหัวหน้า มีบริวารเยอะ เลข 1 ยังเป็นเลขที่หมายถึงเรื่องของการเดินทาง หรือว่าการอยู่ไม่ติดที่ด้วยค่ะ ใครที่เลขบัตรประชาชนมีเลข 1 อยู่เยอะๆ ชีวิตอาจจะต้องเดินทางเยอะ เดินทางไกล หรือบางคนไม่ได้เดินทางไกล อยู่ใกล้ๆอยู่แถวบ้าน แต่ว่าต้องไปโน่นมานี่ เหมือนคนร้อนที่ มีอะไรต้องทำอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญ ใครที่มีเลข 1 อยู่ท้ายบัตรประชาชนเยอะๆ จะเป็นคนที่เรียกว่า มีคนรู้จัก คนมองเห็น มีเพื่อนฝูง สังคมเยอะ แต่บางทีเป็นข้อเสียก็คือ มักจะต้องมีคนมาขอความช่วยเหลือ มาขอพึ่งพาอาศัย ขอบารมี หรือแม้กระทั่งมาขอยืมเงินด้วยค่ะ ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องวางแผนกัน แต่โดยรวมแล้วถือว่าเลข 1 เป็นเลขที่ค่อนข้างจะดี ถ้าหากมีอยู่ในท้ายบัตรประชาชนหลายๆตัวค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของดูดวงประจำปี 2566 จากเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข 1 นะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ